เรื่องผี
ผีกองกอยคืออะไรครับ
อันนี้เราก็ไม่เคยเจอ ผีกองกอยไม่เคยเจอเคยได้ยินแต่ชื่อ นะ ไม่รู้ <laughs> ผีมีหลายแบบ นะ คือเรื่องผีเนี่ยมันเป็นเรื่องลี้ลับ มันเป็นเรื่องที่ ถ้าถามว่า ถ้าคนไม่เคยเห็นก็ว่าไม่มี นะแต่ถ้าคนที่มีประสบการณ์ตรงกับตัวเองก็จะรู้ว่าโอ้ยมันน่ารำคาญมากผีเนี่ย นะ มันจะรู้เฉพาะคนที่เขามีประสบการณ์ตรง นะทีนี้เห็นไหมผีญี่ปุ่น ผีเต่า ผีล่มอย่างเงี้ย ผีอะไรผีหมาจิ้งจอกผีงู มีไปหมดนะแล้วแต่ เขตพื้นที่ที่เขาเคยเจอแบบไหน นะ อสุรกาย นะ แล้วมาเจอผีบ้านเรานี่โอ้ยสูงอย่างกับต้นตาล <laughs> ปากจู กินได้ปากเท่ารูเข็มอย่างเงี้ย มาเจอผีบ้านเรา ผีปอบอย่างเงี้ย กินตับกินปอบ มัน เขาเรียกว่าความหลากหลาย เขาเรียกอะไรพหุวัฒนธรรม ความหลากหลาย <laughs> ขนาดคนเราก็ยังมีความหลากหลายเลยเนาะใช่ไหม คนเราก็มีคนไทยคนลาวคนพม่าใช่ไหม คนนิโก เยอรมัน ผมดอกผมทองใช่ไหมล่ะ เขาก็จะเหมือนกันแล้วหลากหลายเหมือนกัน เราเคยเล่าให้ฟังไหมที่ว่าโดนผีอำตอนนั้นยังไม่ได้บวช
ครับ
ทีนี้ เราไปเที่ยวอยู่ที่หางดง ก่อนบวชนะเราไปอยู่หางดง3 เดือน เราก็ไปเที่ยวกับเพื่อนนะไป ปาร์ตี้กับเพื่อนเงี้ยนะ ขากลับเมา แล้วก็ ขี่รถลงคลอง พอขี่รถลงคลองเสร็จก็เลยทิ้งรถไว้ที่คลองนั่นแหละ ไปกับเพื่อน2 คน แล้วก็เดินไป2 กิโลได้ แล้วทีนี้ ถนนน่ะ แถวแถวข้างทางเนี่ยมันก็จะเป็น ที่เขากองฟอน ภาคเหนือเขาจะเผาอยู่ข้างทางเลย เรียงกันเลยนะกองนี้กองหนึ่งกองนั้นเรียงกันเรียงกันเรียงกันมองไป ถ้าคนเคยผ่านจะเห็นเลยว่าโอ้เขาเผากันเรียงกันตามป่าเลย แล้วก็ไปเดินกันตอนนั้นมันเป็นฤดูเผายังไงไม่รู้เรียงกันเต็มเลย นะ มันตี 2ได้แล้วล่ะตอนนั้น ไม่ได้บวชนะตอนนั้น ยังไม่ได้บวชคือ ก่อนบวชนะ แล้วก็เดินไปกับเพื่อนเพื่อนเป็นชาวฝรั่งเศส นะ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ นะ เดินไปถึงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งแล้วก็มีกองฟอน นะ ทีนี้อุณหภูมิของเราเนี่ยเดินมาไกลๆมันก็ร้อนเต็มทีแล้ว ร้อนอบอ้าวร้อน แต่พอมาถึงต้นไม้ใหญ่กับกองฟอนกองเนี่ย เหมือนเข้าตู้เย็น โอ้ขนลุกเลยตั้งมาตั้งแต่หัวเลยนะ ขนลุกเลย เราก็ โดนแล้ววันนี้เรา ก็ไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ สภาพวันนั้นไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ นะรู้แต่ว่าตัวเองจะไปบวชเดือนหน้า นะทีนี้ในขณะที่ มันเย็นความเย็นปกคลุมเรา นะ ความเย็นปกคลุมเราเสร็จ เราก็รู้แล้วว่าเนี่ยเรากำลังโดนอยู่แล้ว เราก็เลยพูดกับเขานะพูด ตามภาษาคนบ้านะเนาะ เขาว่า วันนี้ จะมาหลอกกันแล้วเหรอว่างั้นเราก็เลยพูดอย่างนี้ อย่ามาหลอกกันเลย เต็มที่ก็วิ่งเหนื่อยว่างั้น <laughs> ไม่ได้อะไรหรอกได้แค่ความเหนื่อยว่างั้น เปลี่ยนจากการหลอกเนี่ยเป็นการคุ้มครองดีกว่าว่างั้นเดือนหน้าเดี๋ยวเราจะบวชแล้วว่างั้น ถ้าเกิดว่าเรายังมีโอกาสได้บวช นะ ก็มีอานิสงส์มาก ถ้าเขาดูแลคุ้มครองเราเขาก็จะได้มีส่วนร่วมในบุญนี้ด้วยว่างั้น ได้ผลนะอุณหภูมิที่มันเย็นๆอยู่มันก็คลี่คลายลง อย่างนี้เลย อุ่นขึ้นมาเลย จากที่มันเย็นๆอยู่เขาก็แบบเหมือนฟังเรารู้เรื่องอ่ะ บอกว่าโอ้ยอย่ามาหลอกเราเลยมันเสียเวลาแล้วว่าเงี้ยไม่ได้อะไรเต็มที่ก็วิ่งหนีกัน นะ แต่ถ้าจะให้มันเกิดประโยชน์ก็ตามคุ้มครองเราสิระว่างี้ เดือนหน้าเราจะบวชถ้าเกิดว่าเราได้บวชแล้วก็ ผีนี้ก็จะได้มีส่วนร่วมในบุญที่เราบวชด้วยว่างั้น อุณหภูมิก็จากเย็นๆอยู่ก็เลยคลี่คลายออก แปลกดีผีก็ฟังอยู่ แต่ถ้ามองดูลึกๆแล้วเขาคือความจนตอก เขาไปไหนไม่เป็น คือไม่รู้จะไปไหน ไปไม่เป็นมันเหมือนกับเรา หลับแล้วตื่นขึ้นแล้วก็มาอยู่อะไรก็ไม่รู้ตรงนี้อย่างเงี้ยนะ แล้วเราก็ไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จากที่มาที่ไป ต่างคนต่างก็หลงติดอยู่อย่างเงี้ยหลงติดอยู่ในที่นั้นมันไปไหนไม่ได้ เนี่ยแหละคือความมืด ของสรรพสัตว์ เหมือนเราเกิดขึ้นมาในบ้านเราแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปไหนต่ออย่างเงี้ย เราก็ได้แค่เรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตอยู่มันทำอะไรไม่ได้ กรรมวิบากกรรม คนเราสรรพสัตว์หมุนไปตามสมบัติคือกรรมและวิบากกรรมของตน พวกนี้มันอย่าประมาทนะเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ชอบแล้ว สิ่งที่เราเห็นเนี่ยอย่าเพิ่งเข้าใจว่ามี สิ่งที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งเข้าใจว่าเนี่ยมีจริงๆแล้วสิ่งที่เราไม่เห็นน่ะอย่าเพิ่งเข้าใจว่ามันไม่มี นะ มันกลับกันเลย ไม่ควรประมาทในกรรมแล้ว นะ